เห็นเขาบอกว่ามันอร่อย
อือหือ อร่อยอ่ะโอ้โห
อร่อยจริงไหมเอาเลย
อือหือ
<laughs>
โอ้โห
เกลือวะ
อร่อยโอ้
เปิดมาแล้วด่าเลยเนี่ย
ทำไมล่ะ
สัตว์ <laughs> เปิดเอามา
<laughs> มันซ่าเปล่า
ไม่เอาเอามาสัตว์เงี้ย
<laughs> มั่ว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
บิเล่
เอิร์นเน่ channel วันนี้เราจะมากินไข่ดองน้ำปลาที่เราทำไว้เมื่อคืน
Channel โห
โห
ขนาดนั้นเลยเชียร์
มันขนาดนั้นเลย
อร่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยทำครั้งแรก
โอ้ลองดูไหมไข่
โอ้โห ข้าว
ข้าวอะไรโหโห อื้อหือขอกินแล้วนะ
กินดิ ลองชิมดูว่ารอดหรือร่วง คือเพิ่งเคยทำครั้งแรกอะ
อร่อย ฝีมือใคร
ฝีมือเรา
เคยกินกันยังไงอะ
ก็ไม่เอาน้ำปลาออกกินแต่ไข่เอาเอา
เอาน้ำปลาออกแต่กินแต่ไข่
แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดแล้วก็กินกับผัก
แล้วก็แบะเฮ้ยแล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ลองดูเดี๋ยวมันยืดไหม ลองดูว่า
เฮ้ย โห
กินกับข้าวสวยร้อน
ไหนแล้วก็กินน้ำจิ้มใช่ปะ
ๆใช่ มาชิมดิ
ครั้งแรกนะครั้งแรกที่เคยกินนะ
หืมอร่อยอ่ะ
ยังไงอะ
อันนี้คือจำสูตรเขามานะ แล้วเอิญก็ทำตามใน YouTube เห็นเขาบอกว่ามันอร่อย
อือหือ อร่อยอ่ะโอ้โห
อร่อยจริงไหมเอาเลย
อือหือ
<laughs>
โอ้โห
เกลือวะ
อร่อยโอ้ ไม่เบาอะเนี่ย ไม่เบาเลยเนี่ย
เกินไป เอออร่อยจริงนะอร่อยจริง
อืม อร่อยจริง ใครทำเนี่ย
เรา หืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
อร่อยอ่ะ
หืม อร่อย
เดี๋ยวลองอีกสักฟอง
คืออร่อยมาก
นี่นะไข่ไข่แบบไข่เยอะมากอ่ะอืม
ไม่ใช่ไข่ไก่หรอ
ก็ไข่ไก่ไงไข่เยิ้มอ่ะเข้าใจไหมเหมือนไข่ยางมะตูมอ่ะ
เอาอีกแล้วไข่ไข่ไก่มันเนี่ย
ก็ไข่ไก่อือหือ ก็ไข่ไก่ไง
โอ้โห ทำไมนี่ไม่แข็งเลยอ่ะ
อะไรมันไม่แข็ง
บางอันมันก็ไม่แข็ง
ก็มันจะเป็นเหมือนไข่ยางแบบนี้แหละ
ฮะ
เออ
ฮะ
อืม
อะไร
อะไร
อือหือ
มีไข่ฟองหนึ่ง พิเศษมากกินไหม อยากลองกินไหม
ลอง
อ่ะหลับตา
ตาด้วย
หลับตา ห้ามที่โกง
อืมอร่อยไหมล่ะคิดว่าอร่อยไหม
อร่อยมากไข่ฟองนี้อร่อยมาก
ใช่เหรอ
อืมห้ามขี้โกงนะ
ไม่ได้ขี้โกง ป้อนด้วยอ่ะจะปิดตาเสร็จหรือยัง
งั้น
เร็ว
แป๊บนึงดิ
เสร็จหรือยัง
ยัง
โอ้โหเดี๋ยวช้าโอ้ทุกคน โอ้ เร็ว
หลับตาห้ามขี้โกง
เร็ว
เออพี่แกล้งเราเยอะเนาะเวลาพี่แกล้งเราอะเนาะแต่เราไม่ค่อยแกล้งพี่เลยอะ
แกล้งอะไรมั่วเร็ว
แต่ไข่ลูกนี้เราทำพิเศษเพื่อพี่โดยเฉพาะ
ทำจากไหนอะ
อืมอาปาก
อ่ะ
อร่อยพูดด้วยว่าอร่อยพูดงี้พูดด้วยอร่อยพูดไป พูดกินให้หมด เร็วไข่ฟองตั้งใจทำมากนะคะ เดี๋ยวกินต่อ
อืม อร่อย
อร่อย
อ่าอืม
ปกติพี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
อร่อยทุกคน
อืม
อร่อยทุกคน
คือสูตรอะทำได้ง่ายมากเลย
อ่า
แล้วก็อร่อยด้วย สำหรับใครที่อยากลองทำเดี๋ยวจะทิ้ง ขั้นตอนวิธีการทำไว้ใต้คลิปนะคะ
นะ
แล้วก็มันอร่อยอ่ะอร่อยก็อยากบอกต่ออ่ะ
ขนาดนั้นเลยเชียร์
อันนี้คือเอิญทำเองเอิญจำมาจาก YouTube แล้วก็เอามาลองทำเองลองดูแล้วมันอร่อยไหมมันก็อร่อยอร่อยไหม
อร่อยมาก อืม ไม่น่าเชื่อนะ
น่ากินกับข้าวร้อนๆอ่ะ กินข้าวให้กับข้าว
ขนาดนั้นเลยเชียร์
อืม
อือหือ
ไข่อ่ะปกติเขาจะกินกันแค่
อืม
แปดฟอง
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นไข่ไอ้นี่ไงไข่ดิบไง แต่ไข่ที่เราเลือกทำต้องเป็นไข่ ซี พี ด้วย เพราะว่าเรามาทำมันเป็นไข่ดิบเราต้องใช้ไข่ ซี พี ในการทำ
ฮะ อะไรนะ
แค่ขี้หูมั่งนะ
อือหือ
โอ้ยนี่กินตั้งแต่มุกเดิมๆ
อืม กลิ่นแรงไม่เบาเลยทุกคน
กินน้ำปลา
ไม่เบาเลยนะเดี๋ยวนี้ ไม่เบาเลยนะ
ของตัวเองหรือเปล่า
ไม่เบาเลยนะ
อะไรไม่เบา
ฉันอือหือ คือแบบอร่อยจริงๆนะไม่ได้ขี้โม้นะ
อืมอร่อยจริง
อร่อยจริงๆแบบนี่กินครั้งแรกนะผมกินครั้งแรกนะ ยังอร่อยขนาดเนี้ย
สา เปิดมาแล้วด่าเลยเนี่ย
ทำไมล่ะ
สัตว์ <laughs> เปิดเอามา
<laughs> มันซ่าเปล่า
ไม่เอามาสัตว์เงี้ย
<laughs> มั่ว
เนี่ยถ้าเนี่ยต้องเลือกกินอ่ะ ถ้าแบบเนี้ย จะอร่อยมากเลยเนี่ยเห็นไหม
ขนาดนั้นเลยเชียร์
ใช่ รู้ไหมทำไมอร่อยนักอร่อยนะ
ทำไมล่ะ
เออก็เราเป็นคนทำเนี่ยแหละ
อะไรนะ
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวพี่ก็
โอ้โห
นั่นไงเห็นไหม
เหม็น <laughs> อื้อหือแค่กินเฉยๆยังอร่อยอ่ะ
วันนี้เราจะมาลองตอบคำถาม
อืม อะไรอ่ะ
อายเขา นี่เราจะมาตอบวันนี้ค่ะแล้วพี่อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไร
<laughs>
<laughs> พี่อยู่จังหวัดระยองนะคะอำเภอเมืองปะ
หืม
อำเภออะไรอำเภอเมืองปะ
อำเภอชลบุรีจังหวัดศรีราชา
อำเภอเมืองจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะมากินกันต่อ
อิ่มแล้ว
ขอคำหนึ่งอืม อืมอยากตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ เยอะๆอ่ะ
ว้าว ไม่มัน
น่าเกลียดอะพี่บิ๊ก ตัดทิ้งไอ้ช็อตเนี้ยอายเขา
ไม่ไม่ไม่
น่าเกลียด
<laughs> นิดนึง
ไม่นิดอะ สักพักตดให้ดมแล้วมั้งเนี่ย มาคำสุดท้ายแล้วเราก็จะพอแล้ว
มันอิ่มแล้ว
อิ่ม อืม
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผ่านเลยแบบ คือแบบผ่านเลยอะ
เมนูนี้คือรอดอ่ะอืม
ผ่านนะผ่านผ่านไปเลยผ่านไปเลย
ต้อง ไม่ใช่ ต้องตบมือให้คนทำเพราะนี่คือทำครั้งแรกแล้วคนอื่นเขาทำใช่ไหมแล้วเขาทำอ่ะเวลาเขาจะเอาไข่แดงออกอ่ะ เขาจะทำแตกหลายฟองใช่ไหมแต่นี่เอิญทำไม่แตกเลยสักฟองคิดดูอืมแล้วก็ ทำทำครั้งแรกแล้วก็อร่อยครั้งแรกนะไม่อยากจะโม้
ขี้โมอะไรเก่งขนาดเนี้ย
เชื้อพี่แรงไง
โคตรขี้โมเลยนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้เราก็อิ่มอร่อย
โอเคนะคะ อร่อยมาก
ขนาดนั้นเลยเชียร์
ขนาดนั้นเลย
อือหือ
ยังไม่จบ
คือแบบ อร่อยมากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์
subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคน
เอออย่าลืม
เออ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห
อือหือ